เบอรี่ก่อนนะคะนี่เราทำเองนะคะ เราจะเคี่ยวซอสเองนะคะ ใส่แค่สตรอเบอรี่กับ น้ำตาลทรายนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เนาะเดี๋ยวน้ำสตรอเบอรี่เขาก็จะออกมาเองนะคะ ก็จะเป็นน้ำอย่างนี้เลยนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราใส่น้ำเพิ่มเข้าไปนะคะสตรอเบอรี่มันก็จะเป็นแบบ จะไม่จับตัวกัน แบบไม่เหนียวหนึบหนืดนะคะ ก็ต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหม สุดยอดนะคะ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ใส่น้อยๆนะคะ ใส่เกลือเข้าไปด้วย เพื่อ รอนะคะ ระหว่างที่เรารอสตรอเบอรี่เคี่ยวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะเนาะ นี่คือวิธีทำซอสสตรอเบอรี่ของเรานะคะ หอมหอม มันก็จะใช้ไฟ อ่อนๆนะคะเนาะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ดูนะคะเนี่ยวื้ย เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะนี่ยังไม่เสร็จนะคะ เราต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆ นี่ก็สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วที่เราเคี่ยวนะคะ ซอสสตรอเบอรี่นะคะว้าวน่าทานไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าค่ะ เราก็ไปใส่เครื่องดื่มได้เลยนะคะเนาะใส่นมสดหรือจะเอาไปปั่นได้หมดทุกเมนูเลยนะคะเนาะหรือจะเป็นแบบชาเขียวสตรอเบอรี่นมสดนะคะ ชาไทยสตรอเบอรี่นมสด นมสดสตรอเบอรี่นะคะเนาะ ใส่ได้ทุกเมนูนะเจ้าค่ะรับประกันอร่อยอร่อยแน่นอน ข้นๆนะคะเห็นไหมเนี่ย จะออก เปรี้ยวหน่อยๆหวานเปรี้ยวหวานนะคะเนาะเราจะไม่เน้นหวานมากนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปแต่ก่อนนะเจ้าค่ะ bye bye จ้า หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ bye bye